ทีมไทยท็อปฟอร์มอัดฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซตใน ซีวีลีก สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วอลเลย์บอลชายไทยนั้นแข่งจบเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ในศึก ซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรกที่สนามอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยนั้นหลังจากที่ย้ำแค้นเวียดนามไปได้ ในนัดต่อไปคือนัดที่สอง เจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ และนัดนี้ก็เป็นอีกนัดหนึ่งที่ยิ่งเห็นชัดเลยนะครับว่าหลายๆอย่างทำให้ไทยเหนือกว่าอาเซียนอยู่พอสมควร หลังจากที่ไทยพิชิตฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซต ไปแบบสบายๆเลยนะครับ แม้เกมนี้ทีมไทยจะส่งผู้เล่นหมุนเวียนอยู่บางตำแหน่งบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้ไทยอ่อนแอตามไปด้วย แม้เกมนี้ไทยจะเครื่องร้อนช้าอยู่พอสมควร แต่เซตแรกนั้นไทยก็ชนะไปแบบหืดจัดนะครับ แต่พอเซตสองเป็นต้นมานั้น ฟิลิปปินส์นำเกือบตลอดทั้งเกม แต่ในท้ายที่สุดนั้นไทยก็มาแซงได้ในที่สุดนะครับ แต่พอเซตที่สามนั้นทีมชาติไทยก็มีกำลังใจมากขึ้น หลังจากที่ชนะสองเซตมานะครับ แตกต่างจากฟิลิปปินส์ที่เกือบจะชนะมาแต่ก็แพ้ไปนั้น ทำให้ยิ่งเล่นยิ่งฟอร์ม drop ไปเรื่อยๆ จนทำให้ไทยนั้นคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดนะครับ หลังที่ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มโหดหลังเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ ได้มีคอมเมนต์แฟนฟิลิปปินส์จำนวนมากมีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เราไปเริ่มต้นคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลยนะครับ มันควรจะดีขึ้น แต่มันก็หายไป เพราะมีข้อผิดพลาดอยู่หลายอย่าง จากนั้นไทยก็ทำได้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่าเทคนิคดีเหมือนกัน แต่เวียดนามและฟิลิปปินส์ก็แพ้ไทยนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฟิลิปปินส์นั่นดี แต่ฝั่งตรงข้ามนั่นดีกว่า ไปที่ความเห็นคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าโจชัวเป็นผู้เล่นที่ฉันรัก เกมนี้ก็มีส่วนร่วมอยู่พอสมควร แม้จะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างก็ตาม ไปที่คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร ยังไม่มีใครชนะไทยได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นั้น พวกเขาเอาชนะในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับ ทีมไทยนั้นดีกว่าเวียดนามแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ว้าว ฟิลิปปินส์นั้นสุดยอดไปเลย ถ้าเล่นได้แบบนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่า ทีมไทยเพิ่งฝึกให้ทีมฟิลิปปินส์ดูเอาไว้ซะ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่า ฉันรักสไตล์การเล่นของผู้เล่นฟิลิปปินส์จากฟิลิปปินส์นะครับ ความเห็นของคนต่อไปเลยนะครับ เรากำลังต่อสู้ แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่หายไป แม้ว่าเราจะไม่สามารถชนะได้สักเซตเดียว แต่เวียดนามก็แข็งแกร่งเช่นกัน ไปที่คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ท่านต่อไปนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย นั่นมันเป็นความโชคร้ายของทีมชาติฟิลิปปินส์ที่มาเจอไทยในชั่วโมงนี้ คอมเมนต์แฟนคลับต่อมาเลยนะครับ ถ้าฉันเป็นโค้ชฉันจะให้โจชัวเล่นได้แบบอิสระ ฉันจะสนับสนุนเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฟิลิปปินส์พลาดไปหลายแต้มมากในโอกาสที่จะชนะไทย คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่ารู้สึกเสมอว่าเราคาดหวังอะไรอยู่ แต่ก็คาดหวังว่าฟิลิปปินส์จะไม่อยู่อันดับสุดท้ายนะ คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ ไม่มีตัวผู้เล่นสำรองแทนโจชัวเลย ดูเหมือนเขาเหนื่อยๆนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฟิลิปปินส์สูญเสียความมั่นใจอยู่เสมอเลย ถึงได้แพ้แบบนี้ คอมเมนต์ของคนท่านนี้เปรียบเทียบฟิลิปปินส์กับไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไป เป็นปัญหาสำหรับเราจริงๆ ทั้งทีมชายทั้งทีมหญิง ไปที่ความเห็นคนต่อไปเลยนะครับ พวกเขานั้นมีสติในการเล่นมาก เพียงเพราะพวกเขานั้นเพียงแค่เรียนรู้เท่านั้น มันมีข้อผิดพลาดตลอดทั้งเกม คอมเมนต์ท่านนี้พูดถึงจุดเปลี่ยนของฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไป เซตแรกฟิลิปปินส์ใช้พลังงานเยอะเกินไป เลยเหนื่อยในเซตถัดไป แล้วก็แพ้ไปในที่สุด คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับ แต้มให้เราทำได้ในตอนนี้ มันมีข้อผิดพลาดตลอดในตอนท้ายเซต ไปที่ความเห็นคนต่อมาเลยนะครับ แล้วกัมพูชาอยู่ที่ไหนล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่า ฉันอยากจะเชียร์ไลอันนะ ถ้าพวกเขาอยู่ที่นั่น คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ถัดมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆในเกมนี้ ไปที่ความเห็นต่อมาเลยนะครับ ผู้เล่นที่วิ่งอะไรบอลตลอดนั้น สมควรได้รับแรงกดดันบ้าง แต่โจชัวนั้นเขาเล่นได้ค่อนข้างดีเสมอ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ได้กล่าวว่า ความจริงคือ แนวรับฟิลิปปินส์นั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก คอมเมนต์นี้ชมไทยนะครับ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่อไป มหัศจรรย์มากสำหรับทีมชาติไทยที่เล่นกับฟิลิปปินส์แบบนี้ ความเห็นคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่า พวกเขานั้นจะหัวเราะเราหรือเปล่า ถ้าเราเล่นแบบนี้ คอมเมนต์ของท่านถัดไปเลยนะครับ แค่ได้เซตเดียวจากลูกทีม ก็ปาฏิหาริย์สมควรแล้ว จริงๆนะ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ไม่สำคัญว่าพรุ่งนี้ฟิลิปปินส์จะเอาชนะเวียดนามได้หรือเปล่า คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ เรายอมจำนนให้กับทีมไทยแล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าทีมสตาฟไม่มีกลยุทธ์มากหรือไง ดังนั้นพวกเขาก็จะถูกกดดันแบบนี้อยู่เสมอ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่าไม่เป็นไรนะโรเตอร์ คุณยังจะมีพวกเราอยู่เสมอ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ได้กล่าวว่า ชาวอินโดนีเซียมีร่างกายที่แตกต่างกันจากฟิลิปปินส์อยู่เยอะ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ได้กล่าวว่า นี่ไม่ใช่การประกวด นี่มันคือการแข่งขันต่างหากล่ะ คอมเมนต์ในความเห็นต่อไปนะครับได้บอกว่ากว่าทีมฟิลิปปินส์จะเล่นได้ดี แต่มันก็อาจจะสายเกินไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่า ฉันดีใจที่พวกเราทำอย่างน้อย ยี่สิบ แต้มทั้ง สาม เซต คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ได้กล่าวว่า นอกจากนี้โจชัวแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ มันน่าเศร้า คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ของคนต่อไปได้กล่าวว่า พวกเขานั้นเอาชนะทีมบาห์เรนและก็ทีมเราได้เก่งจริง ไปที่ความเห็นคนต่อมานะครับ ได้บอกว่า ฉันรู้สึกว่าพวกเรานั้นจะเอาชนะทีมเวียดนามได้ในพรุ่งนี้ ไปที่คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ ทำได้ดีมากทั้งสองทีม เป็นกำลังใจให้กับทีมฟิลิปปินส์และทีมไทยครับ มาที่คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะครับ คอมเมนต์นี้เปรียบเทียบไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลย ทีมไทยนั้นเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ถัดมาเลยนะครับ ฉันไม่ได้คาดหวังกับเกมนี้ แต่เกมนี้ฟิลิปปินส์เล่นได้ดีมาก ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมาก บางครั้งมันอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง ไปที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ นำผู้เล่นเก่ากลับมาเดี๋ยวนี้ ช่างเป็นความสำเร็จที่เสียเปล่า ที่ผู้เล่นชุดเดิมสร้างไว้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนายิ่งขึ้นไปอีก คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่าเราคาดหวังอะไรได้บ้าง คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่าแม้แต่ทีมหญิงฟิลิปปินส์ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ ไปที่คอมเมนต์ของคนฟิลิปปินส์ของคนถัดมาเลยนะครับ ได้บอกว่าไม่มีความหวังสำหรับวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ กับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์หลังจากที่ไทยชนะฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซต เรารู้ว่าพวกคุณจะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์หลังจากที่ฟิลิปปินส์พ่ายไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ท่านผู้ชมนั้นสามารถติดตามช่อง Start Comment ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Start Comment สามารถเป็นกำลังใจให้กับช่อง Start Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน